นี่ มีจนเตะนะนี่ไหน
อันตรายเท่าตัวนี้เนาะ
ในในช่วงนั้นนี่สนับสนุนด้วยจีนรัสเซีย
อันนี้ได้
เออแต่พูนหาพี่นี่กว้างเลยทุกคนเลย พูนอ่ะ เป็น สามสิบเมตรพอได้ วันนี้ครับสิไปเบิ่งอ่าฐานทัพปืนใหญ่ของทหารเวียดนามบางท่านนะ นี่ บ่าวอ้นผู้ไทยเพิ่นสิพาไป บ่อนไปนี่เลาะตามใจผาไปเด้
เลาะใจผ่าไปเลยนะ
นี่ แถวๆบริเวณแถวนี้ก็จะเป็นจุดของกันทหารเวียดนามอยู่นะ
ชื่อยนยิ่งอัน
นี่ได้
เตะ หลายของปูนี้นะ
อ๋อ
ยิงแถวนี้
ย่นยิง มันเจิดลง
เออการจองเลยการจองยิงแต่เก่า
ปอ เอานี่ได้ ตามใส่ห้อยนี่นี่ <laughs> ตามใส่ห้อยตอนนี้ไม่ได้แม่นบอลเขาอยู่มั้งแถวนี้เนาะ
แม่นล่ะ
เขาอยู่เคอน้ำนี่นี่ โอ้ ถือว่าคุมโบมีหลายแถวนี้เนาะ
นี่แม่นของผม
นี่นาย อ๋อบัดนี้จุดเขาอยู่อยู่ไสมองไหน
ลูกเขาอยู่ยับไปฟะโน่นนั้นหน่อยนึง
อืมมันแล้วพวกนี้เขาจะอยู่ตามถ้ำเนาะ ตามถ้ำยำยังได้ อืม แม่นหมดแต่นี่หินนี่มันมันลงมานี่เนาะลงผานี่
แม่นคือคือคือยมนี่
ผานี่ผาสูงเลย สูงสูงผานี่ วันนี้ในข้าวสงครามนี่ ว่างหันนี่เขาเจ้าอยู่ตามเงื้อมหินเด้ ตามถ้ำตามหยังเด้อันนี้
วันนี้ก็เขาเจ้าใส่อยู่
อ๋อ
อยู่นี่
นี่ได้
นี่
โอ้ อ๋อแม่นแล้วเนาะ เขาเจ้ามาหรืออยู่นี่เนาะ
นี่นี่
เก่งเนาะ คือมีโทยมีอย่างอันนี้ ฮะ
หายโอ้ยบ่หาย
แม่นบ่ แต่ข้าวสงครามพุ่นนะบ่
แม่นล่ะ
อ๋อบางครั้งเป็นถ้วยหินเด้
โอ้ยหิน
เป็นหม้อเป็นหยังเด้ อืมเดี๋ยวนี้เนี่ยสัตว์อยู่เนาะ พวกหนูวายบอกอันไปเอา
หนูเลยเอาหอยเอามากิน
เอาหอยเข้ามากินนี่ โอ้ เนาะ โอ้เป็นเป็นระเวิงระวางเนาะ เป็นโพงเข้ามาเด้นี่ โอ้ อ่าดู มันเหมาะสำหรับการย่างป่ามาเบิ่งศึกษาประวัติศาสตร์ แต่เรื่องราวที่เว้ามานี่ก้อนปีเจ็ดห้าแน่นอน
ก่อนแน่นอน
อืม เพราะว่าเจ็ดห้าปีเจ็ดห้านี่ปลดปล่อยเด้ ไม่หมดเลยนี่เนาะ
ก็เป็นโพรงอันนั้นใหญ่ๆนะ
เป็นเป็นโพรงบ่แต่ก่อนบ่ได้มีถ้ำบ่แถวนี้ อยู่นี่บ่มีถ้ำบ่
มีเลยเป็นโพรงถ้ำเลย
บัดนี้มันทำลงนี่ปุ๊บแล้วยิงปุ๊บแล้วปิดนี่เลย
ปิดเลย
อ๋อ
เบิ่งหินกองหยาเลย
โอ้มันเป็นถ้ำนะทุกคนเลย เป็นถ้ำปุ๊บเลยเนาะมันเขาเอาอ่าปืนยิงเนาะปืนใหญ่ฮะนะมันยิงปุ๊บแล้วมันมันสโลว์แล้วมันตันถ้ำเลยคนมันอยู่นี่ที่
ใหญ่ คนน่ะ
อืม
ไม่ได้อยู่เขาอะ
โอ้
ย้ายลงไปถ้ำตัวนั้น
อ๋อทรงนั้นน่ะย้ายลงไปแล้วเนาะ
แม่น
หมู่ซันจะเรียบร้อยแล้วนี่เอาออกไปได้เลยนี่
เรียบร้อย เขาเห็นควันไฟบอกเห็นเลยนี่แหละเขาการจองกลางคืนเลยจ้ะ
อ๋อ
เขาเจ้าเห็นควันไฟเลย
อืม
เขาไม่เอายนต์การจองเนาะ เห็นควันไฟแล้วยิงลงมาที่จริงที่จริงเขาไปอยู่พุ้น
เออ แล้วไปเห็นควันไฟอยู่นี่
อืม
โอ้
เรียบร้อยเดี๋ยวนี้อัดตึ๊บ
ปิดปลาถ้ำเลย
อืม
โอ้โห มีไหมปิดปลาถ้ำมันยิงปิดปลาถ้ำมันมันขี่มันตกลงมาได้เนาะ
อืม
เออสั้นเสือโอ้ยเนาะ เอาไปได้เลย เอากี่หินเขาว่าหันอยู่เนาะ อืมเพิงปั้นดินเผาเด้
หายบ่
ลายงามว่าหันเนาะนะ โอ้
ได้บ่งานตะเก้าเลยเนาะ
อืม เขาเขามาใช้ในเข้าว่าหันเลยเนาะ
แม่น
แม่นทหารหรือประชาชน
ประชาชนเอง
อืม
มันมีประชาชนเนี่ยทหารเนี่ยได้อยู่ดี
ยมเดียวนี่ได้ อ่า โอ้ มาแล้วก็ใส่น้ำอยู่นี่เนาะน้ำนี้มันแห้งบ่
แง่งยำเลย
มันแห้งเนาะ โอ้ มีบ่เศษซากลูกปืน
มีเลย
มีเนาะ
เอาไปเลยบ่เด้เด้เด้
เอ้า
นี่นี่นี่
โอ้
พี่เอ้ย
นี่ <laughs> นะ
อ๋อ
ลูกปืนใหญ่ละวะนี่
เออเด้ทุกคนเด้ มักปีในวันนี้นะนะ
เออคือปีโก้ยเนาะ
เออโอ้ไปโยนนี่มันเบนรถนี่ มีแต่เตะนะนี่ได้
อันตรายเท่าตัวนี้เนาะ
ว้าย
อ๋อ รู้จักบ่ซื้อมันในเลยนี่
จักแล้วลูกไปยังวะมักปีโก้ย
เออปีโก้ยคล้ายๆคือโก้ยปีโก้ยป้าเนาะเนาะ
อืมนั่นนะ
เอาก็มี
โอ้ยยังเฮาคือเลยได้
<laughs>
ยังเฮาคือเลยนะ มันค้างอยู่ในหินนี่เนาะ
โอ้
อันนี้สิ
ถ้าว่า มีการกระทบนี่อาจจะ
เป็น ยางยางแก๊สลูกลูกปืนบ่
อืม
อืม
มาไปยังวะนี่วะ มายัง
เฮาก็มีหูได้
โมเมนต์รู้ตัวเขาป้อนเชื่อปลายมันแล้วปุ้ยออกไปนะเฮ้ย
ลูกเขาป้อนเออลูกลูกปืนใหญ่น่ะเฮาคิดเบิ่งได้
เออมานี่ เออ ฮะ
อ่า
ตามเฮาคิดนี่อาจสิแม่นลูกปืนใหญ่
เฮาพอดีมีความรู้ด้านนี้ที่บ้านนี่
นั่นแหละ
อืม
เออเนาะ
ฮะ
มาพี่เดี๋ยวคอมเมนต์บ่เดี๋ยวลืมนะทุกคนเดี๋ยวค่อยก็มีมีความรู้ด้านนี้
เออเออเออ
นะผู้ที่มีความรู้บ่เฮ้ยกันนี่เด้อ
มันตัว
เอาเอาไปพูดลิ้นบ่
อย่านะ
โอ้ย
คอยมีน้ำเจ้าเด้อ
อย่านะ
พี่สั่งนี่มันนี้ใช่
อันนี้อันน่าสิแม่นแก๊สลูกแก๊สลูกปืนไปเก้า
อืม
เตะ
อันนี้อันนี้โมเมนต์ที่นี่ พวกเบรกรถเบรกอย่างที่นี่มีเรื่องยังไงฮะ
บ่แม่นเบรกรถมีแม่น
จะคือลูกอันนั้นนี่นะ
เป็นอย่างมั้ย
จกก็จับเบิ้งมันจับได้เลย
เป็นยางเป็นยาง
เป็นอย่างเลย
แต่ก่อน มันสิเป็นแก๊สได้
สีหนักๆเนาะ
นี่ได้
อ๋ออย่างแต่ว่ามันอยากแข็ง
มันมี
อย่างแข็งอืมเป็นแก๊สวะเธอนะ
เด็กน้อย เอาขี้ดื้อเข้ามาก็บอก
อ๋อแต่ก็มีแก๊สเนาะ
เป็นแก๊สเลยเป็นแก๊สลูกปืนทั้งนี้
ไม่เห็น นี่มันเหลืออยู่บางเล็กน้อย
เอาแก๊สปืนแก๊สปืนก็เขียวนะบ่
เออแม่นแหละ
อืม
ชิ้นส่วนของวัตถุอุปกรณ์นี่
สีดแค่ยางเขาก็ยังนี่
โอ้ใช่พอย่างเขายังอยู่
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
มันอยากแค่ยาเขียว
แค่ยางคิวนี่
นี่
นั่นแหละ
นี่นี่นี่ได้หมด
แต่ยาเขียวของทีมงานทหารเขานะ
ของทหารเวียดนาม
โอ้ถือว่าความทนทานขนาดเราหลายฟ้าหลายปีข้อพี่แต่กรอบๆ
อืมอะไร ก็เจอว่าแล้วก็ตั้งแต่ปีก่อนปีเจ็ดห้าเนาะ
อืมความที่ทำเราห้า
นี่มีแต่กรอบๆเฉยๆ แบบแบบมันอันนี้ในในช่วงนั้นนี่สนับสนุนด้วยจีนรัสเซีย
อันนี้ได้
เออ
ของรัสเซียของจีนได้เข้ามานี่ยาถือว่ามาจากจีนแน่บางทีค่อยไปตำรวจทำแต่ละบ่อนนะ บัดนี้อันป้อมได้ใช้อยู่ใช้ป้อมเขา
อยู่เทิงนี่เลย
ป้อมยิงปืนนั่นได้
แม่น
อ๋อ
อยู่เทิงนี่เลย
อยู่ตรงนี้
อ่ะ
ตัวเคยขึ้นบ่
เคยขึ้นเทื่อหนึ่งอ่ะมันเดี๋ยวนี้จะมันขึ้น
ปีนขึ้นทางเลย
ขึ้นอะไร
มีได้นะปุ๊โค้งปุ๊
โอ้มีทางขึ้น
ลองลอง
อ๋อ ฮะ
ลองนะ
<laughs> มันยานมันมือเด้มือเท่านั้นน่ะ
จื้อบ่ทางไปจื้อบ่ทางไป ฮะเมินบ่
ยานดิ
ฝนตก
ฝนตกนั่นนี่นะ
อ๋อ
อ่า ขันมือนกับมันมันเป็นนี้ก็พอขึ้นอยู่คำปืนบัดนี้นะจับหินขึ้น
อืม
อืม
แต่ว่าเฮาจากนี้สูงบ่จากนี้ไป
สูงนะ
เออ
มันโค้งปุ๊
จอมจอมผู้พุ่นนะจอม
ขึ้นไป
เลี้ยวเลี้ยวไปทางหลังผาเนาะ
จอมผา
เรียบๆจังหลัง
อืมอันนี้คือทั้งหลุมนี่เขาทหารกุ้มเขาอยู่
แมน
แล้วทั้งเทิงแล้วเป็นเป็นปืนใหญ่
แมนนะ
อ๋อ ไปที่เขาอยู่นี่บ่ทำนะ
อยู่นี่เลย
ไปเขาเบิ่งดูซะ โอ้ย
มันหอมๆเอาไปนี่นะ
ทำน้อยเนาะ
ทำน้อยมันเป็นเงื้อมหินว่าไงจ๊ะ
มัน
เงื้อมหิน <laughs> เป็นเงื้อมหินนี่น้อยอ๋อ
อ๋อ
อ๋อพอได้สนเขาแล้วเนาะ
เออ
อืม
อ๋อเข้าไปลึกๆไปเรื่อยๆ
เลิกไปเลยแหละ
อ๋อนี่ได้ เอาเลย
แต่ว่าเหมือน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 หน่อยเนาะ
มืนแล้วน้ำย้อย
มันน้ำย้อย
อ๋อมันเป็นโพงทางในพูเนาะพูเนาะ
โป่ง
ผู้ โอ้ย ฮะอันทางเฮาพอน้อยแล้วซึ่งบนเป็นใหญ่โอ้โหเป็นโพงคักอะไรนี่
อ๋อได้ปีนท่านได้เชยได้เนาะ
ได้เชื่อได้
หู หูเฮาน้อยๆหนึ่ง
ฮะ
บ่เพียงงูบ่เฮ้ย
จักหยังวะเสียงด้วย <laughs> เสียงด้วย
เอาข้างในได้เลยเบิ่งข้างในนะ
เศษโทยอันนี้นะ เด้ได้เศษโทยนี่
อืม
เศษโทยนี่เวลาเฮาไปเนี่ยอยู่แต่ละมุงแต่ละบ่อนแต่ละถ้ำเห็นได้ โทยนี่โทยเวียดนามโทยนี่
มัน เออของเวียดนามเนาะ
แม่น โทยทหารเขาเจ้าดิ
อ่า
เขาจะมาแล้วเขาก็ถือ
เขาจะมาก็
แม่น
ใช้มากิน
ใช้เพราะว่า
ส่วนเวลาอยู่ในถ้ำนะ
เออโทยเขาจะมีใหญ่ดอกโทยเขาประมาณนี้แหละโทยประตูมเกิน
เออประมาณผู้หนึ่งถือผู้ละสองใบประมาณนี้
เออเขาเจ้าอันซื้อข้าวหุงเขาดิ
อืม
นี่
มันเป็นนี่ก็เป็นมันเป็นโพรงมันได้นี่เนี่ย
เป็น
โพรงถ้ำนี่
นะเป็นพงเว้ย
โพง
เป็นโพรงทั้งทุ่งมันนะ
อ๋อ
โอ้มันเป็นเป็นวันนี้เนาะวันนี้นะ สมมติว่าย่นมาเนาะเขาก็มาเรียนอยู่นี่
เออเขาแล้วนี่
เออลิฟต์มาพวกนี้นะ
เอ อ
มีรอดเลยเฮาไปพุ่นตอนตอนนั้น
มีรอดเนาะ
หืม
ตอนนั้นจะ
ตอนตอนนั้นตัวเฮาได้บ่
เฮาได้แล้วเฮานำเขาเฮานำเขาน้าสาว
อืม
ลูกไก่ตืบได้เฮาไปนี่นะเลิกไปในนี้ได้เลย
ประมาณจักจักแมตร
อยู่สี่ห้าสิบมันมีกว่า
สี่ห้าสิบเมตรกว่าเนาะโอ้เป็นถ้ำ
คันมัน อืม
แคบๆหูน้อยเข้าไปเรื่อย
หูน้อยหูน้อยเข้าไปเรื่อยๆอ๋อ
อันนี้นี่น้ำย้อยเด้คือสิแม่นเขาต่อยอ้อนในข้าวสงครามพุ่น
ๆยานมัน
ในข้าวทหารอยู่
มันมันหลอดยากเลย
เวียดตอดเพราะว่ามันย้อนลงประมาณนี้ปุ๊บแล้วเท้ามันอันนั้นได้มันแทงเขาได้
เออมันกลมเงยกลมเงย
งมเงยเลย
ไป
นี่
เขาเจ้าต่อยอ๋อ
ต่อยอ้อนได้
มันก็หักง่ายอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม
ค่อยๆนะหินนี่ได้
พ่อยเลย โอ้วันวันนี้ชั้นชั้นอันนี้ชั้นที่หนึ่งอันนี้
ค่อย
พูนชั้นที่สองเขานะพู เป็นโพงฮะ มันนี้เขาเขาอ้อยกินอยู่นอกคือสิแม่นแต่ไอ้โมงนี้บนเขาจะอยู่ในสูงถึงเวลาที่
ลง อืม
ลีแบบ
ย่นมาเลย
เออย้อนมาแล้วเฮามานี่
ในยามจำเป็นนะ
เออ
ยาม
แม่เอ้ย
อือ
มีโอฝานำฝาอัดนำไปเลย อ๋อผมมีซองลมอยู่ทางหน้ามั้ง
อ๋อเด้
หายใจสบายอยู่ป่ะ
เด้
โอ้สาว
อันนี้โต๊ะตรงนี้นี่คือยืนได้เลย
ยืนได้
ยืนได้ได้
ยืนได้สบายเลยนี่ แต่พอฝนตกลงมากับ น้ำเนี่ยมันอาจจะเข้ามาอยู่ได้
เข้ามาส่ง
มันย้อยมา
ซึมซึม
ซึมเลย
มีการซึมเพราะว่ามันเป๊ะตลอดเลยแทน
อันนี้นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอย่างว่านี่มา
มันอย่างวะ
ฝ่าตะเกียงตะเกียงตะเกียง
ตะเกียงโอ้ฟ้าตะเกียง เห็นกระจูเขาเจ้าเจาะหูมันนะ
เออดิ บางหันว่ามีฟ้าใสนะ
เขาเอาซื้อ
ขอ
อ่า
มัน
จอตะเกียงเนี่ยอ่าฝาอันเครื่องดื่มชูกำลังผมมีอย่างนี้นะฝายังก็ได้ที่ฝายานี่ เบื้องต้นเป็นฝายา
อืม อืมอืม
ฝายาปุ๊บแล้วก็เจาะเจาะแล้วเอาเอาเอาน้ำมันก๊าซยัดใส่น้ำมันกระโซน
อืมอืม
ปุ๊บแล้วก็เฮ็ดเป็นตะเกียง
อืม
นี่เสื้อนี่ก็ เขาใช้อย่างนั้นแล้วนี่ ยังยั่งอยู่เสื้อโอ้
โอ้ โอ้มัน
เสื้อดีลงคักนี่เนาะว่างั้นเนาะ
เออ
ไปส่งน้ำมันเนาะ
มันนี่เสื้อนี่ โอ้เขาจะอยู่มุงสุกเฉินเนี่ยทรงที่เวลาย่นมานะ ทหารก็จะมาอยู่ในนี้เนี่ย แต่ว่า แบบนี้มันมีหลายทำเนี่ยแต่ว่าทหารอเมริกามันเลอะยิงตัวอ่อน มาทำอิฐท่าน มันยิงปะยิงใช่ผาก่อนนะและให้ขี้ดินทำขี้หินตกลงมาปิดปะทับ
อืม
แต่ว่ายังโชคดีแต่ว่าเขาย้ายมานี้นะมันห่างกันแค่เศร้าสามสิบเมตรนึงดอกอันตีทำตัว อันน่ะฝาอย่างเขาเอิ้นปิดประทำ ขี้หินย้อยย้อยลงมา
อืม โอ้ย
โอ้เอา
ยาลงยาเติมไหม
มัน
ไปบาทนี้อ้อบาทนี้
อ๋อได้เลย
อืม
เบิ่งได้เลยตะลุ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 แอะ
ตีน
เออ
ตีนทำเนี่ยมันติดเกือบครับ
โอ้เนาะแค่ว่ามันย่ำแต่แดดย่ำมัน อันนั้นจะพอขึ้นอยู่เนาะอันนี้มันหมื่นกี่หินหมื่นเนาะชื่อขึ้นเบิ่งบ่อนปั๊มประการคือเจ้านะ
เออ
เขาคือว่าอย่างเป็นสี่หรือห้าก็น่าจะซุ้มแบบนี้ตลอดเลย
บ่แห้งนะ
แห้งบ่
อืม
หกสิบฐานทุย
โอ้ท่านคือนะได้ถ้วยนี่ อันนี้คือจะเป็นถ้วยตะแกรงอันนี้นี่ เด้ถ้วยตะแกรงของเจ้านี่มันใหญ่เด้ นี่
เวียดเนาะ
ถ้วยเวท
เวียดนาม เวียดนาม
ถ้วยเวียดนามเฮาเบิ่งลีลายมันก็ฮู้นะ ลิงลายบ้านเฮากับลีลายเวียดนามบ่คือกัน นี่อันนี้ก็แม่นนี่
นี่แหละ
จักจักไม่ยังของของรถอันนี้เนาะนี่เนาะนี่
เฮาเฮาว่าสุด
นะ
เอ้าเราทำนี่หายูทูบทุกคน
อันนั้นเก็ตลูกปืนบอกเลย
นะ
อ่าอุจิ
ตัวนี้ก็แม่น
เฮาเลิกเติม เฮาก็เฮาไปได้ช่วงหนึ่ง ออกมา
เป็นไห่เป็นอย่างมีเนาะ
มันเป็นหุ่งเขาไปเรื่อยหุ่งน้อยๆน้อยๆไปประมาณ
อืม นี่แม่นอันนี้ อันนี้ไห่อันนี้ไห่เสื้อน้ำกลิ่นเขาเจ้านั่นนี่
ใหญ่เนาะ
อืม ไห่นี่
น่าสิมี
เป็นไห่ของบ้านเฮานะ ไห่ของบ้านเฮา โอ้อันนี้แม่นบ่คุมโบมแม่นบ่
คุมบูมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาคุมโบมเฮ้ย นี่
เออคุมโบมเนี่ยจุดจุดจุดมันยิ่งบ่นี่
เออแม่นลูกโบมตรงนี้นี่
อยู่นั่นคุมนึง
ฮะ
นี่
คือจะแม่นเขายิ่งสิปิดหน้าครับนี่แล้วเนาะ
เออ มันสิปิดหน้าถ้ำแต่มันบ่ถึก
เออแต่มันมันมีทื่อ
เออคันปิดหน้าถ้ำนี่โอแล้วได้
ตกลงนี้ก่อน ลูกนึงโต๊ะหันน่ะ
อื
หก
ม แถวๆว่างหันเนี่ยคือแถวๆทางนอกคือสิมันรถหลายรถที่อันเขาทึกยิงกันเนาะทิ่มในรังเนี่ย
อีพวก สลับพอเฮาเว้าน่ะ อยู่ประมาณสิบปลายคันอยู่นี่รถเขาปะจอดทิมหางไว้
อืม อ๋อสิไปขั้นแมน
เริ่มไซส์ไป
มันหากะหมดทรงเล็กเป็นราคา
เล็กเป็นราคา
เออ
โอ้เนาะ ค่ายทหารเขาเนาะจุดป้อมปราการเนาะเห็นว่าอะไรกะ บ่อนที่ตั้งปืนใหญ่ของเจ้า
เริ่มนิ่ง
อืม ที่จริงเฮาจะขึ้นเทิงๆบ่อนที่จุดปืนใหญ่อยู่หัน แต่เนื่องจากว่าฝนตกแล้วมันแฉะเด้ และเฮายันอ่าขี้หินในมือ มันสิเป็นอันตรายต่อเฮาเด้เฮาก็เลย มีขึ้นไป เฮาสิสำรวจเบิ่งถ้ำอีทางหน้าเฮานี่ก่อนนะ
ปิดปะทำตัวนี้
ตัวนี้ก็แม่นถูกปิดมาทำอีก
ตัวนั้นเป็นโพงเข้าไป
อ๋อเขายิงปิดประถ้ำอีกเนาะ
ไปส่งมาหันเห็นด้วยโพง
โอ้ โอ้เขายิงปิดประถ้ำหลายเนาะ
เก่งเนาะทหาร
โอ้
หืม
สหรัฐยนต์
วันนี้ได้ปีนหน้าผาไหม มีการปีนด้วยนะ
ยนต์อเมริกาแล้วก็เก่งเนาะ
โอ้บ่เก่งสอดแนมอยู่เนาะ
เขาการจ้อง
อุปกรณ์เขาครบ เครื่องทำใหม่เนี่ย
โอ้
ปิดเดี๋ยวนี้ยังได้หูน้อยๆนึงเข้าไป
แม่นแหละโอ้ใหญ่ดีเนาะ
ตะกี้คือสิมีทำ
ทำ
ป่าทำเลยเนาะ
ปะทำทำทำ
ทำ
แต่เฮามีฮู้ข้อมูลว่าช่วงที่เวลาย่นมายิงปิดปะถ้ำหัน ทหารอยู่หันบ่นะ
เออทำมีรู้จักครบ
คันอยู่หันนี่ถึงมันว่า มันมีปิดก็ตาม
มัน
แต่แล้วได้รับการสั่นสะเทือนของอ่าลูกบ่มมันนะ
น่าสิเรียบร้อยแล้วแหละ
โอ้ เนาะ
เรียบร้อยแล้ว โอ้
แตกแหงเทียม
โอ้ อืมเบิ่งค่อยเบิ่งก่อน เด้
บุ่ม
เอาไปเลย
เดี๋ยวทุกคนเออนี่ทางเฮาเลย โอ้ เฮานี่
ได้ทางเขาเลยเนาะ
มีแต่
เขามีมุ้งเยอะเติบเลย
มีตั้งแต่บิ้งนะมีแต่เจียมีแต่ข้างข้าวอะไรอยู่ในนี่นะ พวกนี้นะอยู่นะ อืมตัวมงนี้เห็นได้ชัดเจนแล้วเนาะมันยิงเนาะ
ชัดเจนชัดเจน
อ๋อชัดเจนแล้ว
ตกลงมาปู้กงกูโหนอยู่เนาะ
โอ้ หัน
ใหญ่เลย
อยู่ต่อหน้า เป็นคุมบูมได้แน่
เออ
อ๋อ
ต่อหน้าต่อหน้าถ้าอันทำตัวนี้นะ
หลาย
อืม
อ่ามันโยนลงมานี่หลายลูกเติบ
แกบิ้งลูก
เข้าสงสัยนี่รู้แล้วเนี่ยมันมีถึงอ้าวสงสัย
อืมอ๋อ
เออ
มันตกหัน
หามาอีกจุดลูกที่สองเนี่ยไปถึงจุดนี้
หามรู้ที่สองยันปั๊บ
จุดนี้เบื้องก่อนมันซ้ำมา
เนี่ย นี่
มันเจิดลงมาเนี่ยเป็นโกนมาเลย
อืมทำนี่นะห่างจากบ้านปะกล้วยหนองบอนนี่ สี่หลัก
สี่โล
สี่หลักเพราะฉะนั้นแล้วในโซงที่อันนะ โซงโซลบุญในข้าวสงครามมาหันนะ ประชาชนก็มาอยู่แถวนี้ เพราะอยู่แถวแต่บ้านบ่มีทำนี่มัน
ไม่มี
เขาจะเป็นต้องมาอยู่แถวนี้นะมาอยู่ปนกับทหาร ทำหนึ่งทหารอยู่ทำหนึ่งประชาชนอยู่ได้แถวนี้ได้ เพราะมันเป็นหน้าผาเป็นส่วนหลายคันว่ามีอยู่บนนั้นนี่คือประชาชนคือสิโดนลูกหลงอ่ะนะ
อยู่เป็นทำโพงใหญ่ได้
โอ
โพงใหญ่เติบได้ใหญ่กว่านี้
้ โอ้ เอาสันเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทำประชาชนเนาะ
นะ
ไปไปไปสัน ไปบาทนี่ อันนี้คือทำประชาชนไป โอ้
เป็น
หืม
ตันนั้นได้เฮินเฮินไปเนิน
หืม
เป็นดันเป็นง่อยมันง่อยนะหันได้
มันง่อยเนาะ อันนี้ ง่อยนี่ก็ได้เนาะนี่เป็นสองชั้นบ่
ครับ
เออเขาขึ้นเทิงนี่ก็ได้อยู่บ่นี่
ได้ได้
โอ้เอาเดี๋ยวเข้าเบิ่งถ้ำก่อนทุกคนเลย ทำไปส้น เอา ทำไปส้นอยู่ก็อยู่เพิ่นก็จะซื้อเลยว่าทำไปส้น
มีคนมาก
เออเอา
เป็นแบบนี้ได้แบบนี้นะ
โอ้ขึ้นเทิงพุ่นเนาะ
โอ้
โอ้ อืม ไปมา
หลอดอยู่เนาะ
หืมโอเควะ
ไปเพลง คน เพลงอยู่แล้ว
โอเคได้อยู่คันนี้หมื่น นี่ เอาดิ
อันนี้นี่น้ำไหลเข้ามา
เออมานี่เนาะ
น้ำไหลมา
โอ้ บรรทุกคนได้จากร้อยเนาะอ่ะไปไปเขาเบิ่งเขาเบิ่ง
เอาหมดคน
เขาเบิ่งก่อนเขาเบิ่งก่อน โอ้
โอ้มีผู้เชิญมาแล้ว
อืม คักเนาะอุ้ย
อันนี้มันหาไปยุบลงนี่แหละ
นี่นะ โอ
แต่ก็
้
ไปได้ในนี้ได้เลยไปได้เลยได้
นี่ได้ อ๋อเป็นโพรงเข้าไปทางในทุกคนฮะ
มันหนัก
คือในนี่
ไปนี่ที่นี้
มันเป็นละเงือกละง่างว่าไงซะเด้
อืม
แล้วย้อนมันไปเห็นบ่นี่มันมาเข้ามาอยู่นี่นะปุ๊บแล้วแล้วมันมีใบไม้เด้ เด้มีใบไม้มาคุมปุ๊บแล้วมันมีเห็นบ่นี่
มีใบไม้บังไว้เนาะ
เขามันเห็นก็โยคือว่าแหล้วมันก็ว่ามัน
เรียบร้อยหมดเลย
มันว่าทหาร เป็นคือทำปิวเลย <laughs> ยิง ทำปิวเชียงขวางนะ
อืม
อืม โอ้ อยู่หลายๆเติบได้
มาเกนี้ก่อน
อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยว อ่า
มันเพิ่ง
ฮึบ
น่าน่าจะใส่อยู่คือกัน
ก็ทำมันนี้เดี๋ยวนี้เขาเจ้ามาเฮ็ดหน้าอยู่เลยในปากถ้ำนะพวก ส่วนมีต้นเขาเจ้าอยู่พุ่น โอ้คักเนาะ อืม เข้าทาเข้าทา งามเนาะ โอ้อยู่ทางในโพงบนโพงเข้าไปในพุ่นไอ้ชอมอยู่ โอ้ บ่เห็นอัน อันนั้นเนาะบ่มีลูกปืนเนาะ
มีเลย
พอทำประชาชนอยู่เด้ โอ้เขามาอยู่นี่เนาะ อืม คักอะไร
เป็นโพงคักที่ได้
เป็นเป็นเลิงนะ โอ้แต่พูนหาพี่นี่กว้างเลยทุกคนเลย พูนเนาะ เป็นสามสิบเมตรพอได้ หรือสิบห้านะนี่ วันนี้ความสูงอีกจนปอทุกนะ นี่
เพดานนี่น่าจะอยู่มุมสามสี่เมตรห้าเมตรนะ
เออสามสิบเมตรห้าเมตรนะ โอ้ โอ้ เฉพาะก็จะมาอยู่เนาะ แล้วก็เย็นพร้อมได้ วันนี้ ในปัจจุบันนี่ก็คือพวกอ่าหนู มาเอาหอยเก็บมากินนี่พวกหนูหวานหนูอย่างนี้ หอยเก็บไปแถวนี้มันหลายเลย ไก่ตัวนี้นี่ไกลจากบ้านอ่าสี่ลักปลายได้ตัวนี้นะพอหอยยางมานี่ก็ไกลเติมได้ อันทางเตอร์ปนี้ประมาณห้าหกร้อยเมตรหรือว่าลักนึงนี่นะหอยยางมาแล้ว แล้วพวกนั้นจะเป็นอ่าถ้ำของเวียดนามอยู่สถานเวียดนามอยู่อันนี้ถ้ำประชาชนอยู่ นี่ที่มันไปเห็นได้ทำที่ที่ยุ่นอเมริกามันบ่ยิงคือนี่มีต้นไม้นี่นี่ มีต้นไม้มาคุมว่าเพชรมันบ่เห็นบ่นี่ นี่เขาไม่เห็นมันก็โยนชนิดก็โอ้ยคือว่าไปแล้วเป็นคือทำปีวเชียงขวางรถแล้วนี่
แต่เก้านี่ได้
ป้าไว้ป้า
เจบิง
เวลาฝนตกหายห่วงเลยอยู่นี่
โอ้เหลือเลยเลย
โอ้ยนอนกันต่ำนี่เรียบร้อย
โอ้เดี๋ยวนี้อ๋อเข้ามาในช่วงเย็นเนี่ยเวลาเขาเข้ามาเข้ามาทางนี้ทุกคนเลยนี่นี่ เอานี้เอาไปนี่ เอาไปนี่ถ้าว่าลงตรงเนี่ยไม่ได้เลย มันสูง
ตรงนี้ได้
นะ หรือ ลงในคือ
กระไดลง
เออสโลลงตะคือได้
นี่ นี่
เอาไว้กระไดลงนี่จะน่าจะลงได้อยู่นี่
เออ เออนี่นี่
ตามเลยนะ
ลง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 ตามคือนี่ ก็เด็กน้อยคือดื้อแต่ว่าผู้ใหญ่ลงได้นี่
อืม
ลงตามนี้ได้นี่
ชุมเฮานี่แล้วเลยแหละ
เออกะสุกเสริญลงได้นะถ้ามันมีมุงลงเลยหรอ
มีห้ามนะ ยอดมาแต่หุ่น
ลงนี่ลงนี่ได้นี่ เฮ้ยเนาะ มื้อนี้เรื่องราวคือสิหมดสำนี้เนาะเฮ้ยทุกคนได้เบิ่งเนาะ นี่
จบเนาะ
นี่คือทำประวัติศาสตร์เนาะง่ายๆซะไป นี่
พากัน
เออ
ยางเลาะทำประวัติศาสตร์เนี่ย
อืม
เรื่องราวมันมี
อ่าทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเฮาพักเช้าเหมยนี่แป๊บนึงเฮาก็สิไปต่อได้ทุกคนเลย ต่อใน อี พี ต่อไปนะเฮาสิไปนอนปู๊นละย่างไปนี่ประมาณสี่หลักนะ สี่หลักย่างไปตามป่าเลยละย่างล่อไปแล้วไปแล้วก็ปุ้นละไปนอนอยู่ อยู่หน้าเพิ่นโซนเพิ่นนะเป็นเรื่องเฮาก็ไม่รู้จักแต่ว่าเฮาก็ต้องไปพุ่นละไปเสาะเรื่องให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ไปเที่ยวพร้อมทุกคนเลยสำหรับเรื่องราววิดีโอนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละนี่คือถ้ำ อ่าของฐานทัพเนาะการจะมาฐานทัพย่อยๆของของทหารเวียดนาม ป้อมปราการของเขาอยู่ทึ่งแต่เฮาขึ้นไม่ได้เนื่องจากว่าฝนตกแล้วมันแฉะ เฮาเฮาประกันความปลอดภัยเฮาก็คือว่าเฮามีขึ้น แล้วก็คือทำนี่ทำประชาชนที่ประชาชนอยู่เขาเรียกว่าเอิ้นทำประชาชน ทำของชาวบ้านอยู่นะ ในคราวสงครามมันมีมงมันมีมงหลีเด้ในคราวสงครามเนี่ยแต่บ้านเขานะแต่ว่าเขามาลีตามดงตามป่าตามนี้แหละ แต่บ้านค่อยว่าหั่นน่ะถามแม่ค่อยว่านึงเขาเจ้าขุดขุมบางอันนะยมมาเนี่ย แต่บ้านเขาเจ้าเนี่ยบ่ต้องขุดขุมเขาเจ้ามาลีอยู่ทำเลยนะเอาเรื่องเล่าซำนี้ทุกคนเลยอ่ะเรื่องมันผ่านไปห้าสิบปีสี่สิบปีแล้วมันเป็นความหลังไปแล้วอันนี้คือศึกษาทุกคนได้เบิ่งบางคนก็อ่ะอาจจะเกิดทันในยุคนั้นบางคนก็ที่เบิ่งวิดีโอบางคนก็อาจจะเป็นทหารในช่วงนั้นนะก็เลยให้ทุกคนเบิ่งคนอ่ะบ๊ายบายทุกคนไปก่อน